อยู่ที่มืด
โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ BlackKiller TV นะฮะ กับ Terraria part ที่ 3 แล้วนะครับ ก็นานๆอัพทีนะ เยดโดเฟดเฟ่หรือว่าดื้อช็อกกะ
รู้ทางได้
อย่าให้ตัวตาเฮลนะเว้ยอย่าให้ตัวตาเฮล
ว่าแต่ ว่าแต่เดี๋ยว
เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้โห
มึงกูสงสาร
โอเค
เอากูสงสารนี่
อันนี้เราก็มาอยู่กัน
อาเมน
4 คนนะครับ ก็ช่างแม่งก็มีอะไรมีใครบ้างก็ช่างแม่ง กูขี้เกียจพูด ให้แม่งพูดกันเองฮะ
เอาอีห่า
โอเคพูดกันเองโอเค
เป็นคนครับ
ไม่ต้องรู้หรอกว่าเราเป็นใครแค่รู้ว่าเรา
เล่นคน
เป็นคน
เป็นก็พอจบ
เจ็ดโด พอมึง พอมึง
ทำไมมึงดาบดีกว่ากูฮะ
นะผมเล่นนานกว่าคุณนะครับ โอเค
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกมันอยู่ไม่ได้
อย่าเสกนะ
ทำไม
อย่าเสกนะ ปาร์ตี้สีน้ำเงินนะ ปาร์ตี้สีน้ำเงินนะ
พี่
เงิน
โอเค
ไปครับ ลงดันครับ คืนนี้ต้องลงดันครับ
ใครเลือก400ไอ้ฟ้า
เจ็ดโด
ฮะ เอาจริงเหรอ400เหรอ
บินเอ้า
เออ
คิดว่าใครบิน หนอน หนอน
ทำไมมืดจังเบยอ่ะ
หนอนมา หนอนมา ระวัง
แปะท็อตนำทางอ่ะ
หนอนมา
เฮ้ย แหม
คือปก เอาง่ายๆเลยกูแม่งเป็นคนปกติอยู่คนเดียว
เออของกูแปลงร่างได้พอโอเคนะ
ไปฟอเรนสตาร์
เก็บอะไรบ้าง
รู้แต่ว่าไอ้หอมมันปลากับดักทำอะไรก็ไม่รู้
โอ้
<laughs> เดี๋ยวก็รู้
เราไม่รู้จะเดินมาทำไมครับตรงนี้ครับ
ไม่มีที่ปักแล้วเนี่ย
โอเค เราลง
โอ้มันมืด
กันครับ ลงดัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จุบ อ่ะ โอเคครับ ปล่อยให้เขาเดินกันไปฮะ แล้วเรามาลงดันกันดีกว่าครับ
ทิ้งกูหมดเลย
ทิ้งกู
กำ
ทิ้งกู
เอ้ย จะ
มันลงทางไหนเขายังไม่เห็นเลย
นี่ไงทางนี้
อ๋อโอเค
หรือเปล่าวะ
โอ้ไม่แม่นซะละทาเรีย
อ๋อตรงนี้โอเค
เหลือเลือดนิดเดียวเองอะ บูมากไม่ได้นะ
เดี๋ยวกูจะบู๊มึง
กับดักกูนี่ได้ผลเหมือนกันเว้ย
โอเค
เอ๊ะฟ้าไปเสกลูกธนูเฮลไฟมายิงใส่แม่งระเบิดตุ่มตุ่ม
โอ้ยอย่าเสกดิ อย่าเสกสิ
เดี๋ยวมันด่า
เออ
เดี๋ยวมันด่า
เดี๋ยวไม่ได้อัดกันพอดีเยดโด ตรงนี้ตัน นะครับ
เฮ้ย
จะ
มันเอสลาม
มันไม่ได้เสกเฮลอะกันมันเสกไอ้นั่นวะมันเสกไอ้อะไรวะ curse ไม่เสก hell แต่เสก curse จะเลยแล้วครับ
ครั้งที่แล้วตูไปตรงไหนวะ ลืม
ทหารเย่ ไป
ไม่ได้เล่นนาน
เจ้าตัวไปไหนยังไม่รู้เลย
โอ้โห ไม่ได้เล่นนานเลยครับ ลืมครับ โทษ
ขุดไปตรงนั้นดิ
โอเค เราเห็นแล้ว
มันไปทางไหนไม่บอกกูเลยอี
เย่ แปะท็อตดิ
ก็แปลดิ
ทำไมชุดฟ้ามันดูเหมือนชุดหมีนะ
ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ
หมีน้อย หมีน้อย อันนี้ก็เล่นไป
เฮ้ยโอ้โห เจอ Demonite แล้วว่ะ
เฮ้ย ฟ้าเรามีหน้าที่เฝ้ามอง
มอง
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 โอ้เอเลี่ยนหน้าขาวเยดโด
เฮ้ย
เวิร์ม
เฮ้ย
ปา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  นี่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 
มาแล้ว
จำบาย
เอาไปให้เต็มที่กูจัดให้มึงกูฉลองเลยอะเอาไปให้เต็มที่เอาไปเลย
วางอะไรเยอะแยะเนี่ยเฮ้ย Demonite
ขุดครับขุด
แม่งควงสวิง
ขุดครับขุดขุดขึ้นไปครับ ก็จะเอาดูง่ายๆคือผมจะได้เยอะกว่าคนอื่นครับ
กูไม่เอาก็ได้กำเสกได้เอ้ยกำ
อย่าเสกสิโอ้โห
สวิงไม่ถึง แล้วต้องมาแยกนี่เนี่ย ไอ้สลาม
เฮ้ย
หอมแม่งบินนะโอ้โห
บูชา วินี่ silver อะ silver
โอ้ยล่วงกำ
ฮะหมาฟ้า
อะไร
อ้าว
เงือบแป๊บ
stun
เงือบแป๊บ
เฮ้ยเราไม่ใช่หมาดูนี่แมว
แม่งกลายเป็นปลาไปแล้ว
ตายพันแล้วแล้ว
เฮ้
เยดโด
แต่
นี่ตัวอะไรไม่รู้
พังงาบพังงาบเลยนะปากอะ
งำงำงำ
เวลาว่ายน้ำปากจะพังงาบพังงาบ ความรู้สึกเหมือนกูเป็นตุ๊ดเลยดูดอกไม้บนหัวเนี่ย
ไม่ขุด Demonite เหรอ
ขุดได้ขุดไปได้เจ๊
ได้ที่ไหนล่ะ เสียงใครมันอะไรรัวจังวะ
โอ้ย เจ็บ
ตองสลาม
ไปกลัวเว้ยกูมีอีนี่ไอ้ยัน
เฮ้ย
หัวน้ำเงินกำ
เฮ้ยนั่นมันอะไร
เฮ้ยไง
amethyst
เจ็บ เฮ้ย iron
คุณเร็วๆดิกูต้องเข้าการแสงสว่าง
เฮ้ย silver
หมา
หมา
หมาฟ้า
แกดิ
สนุกจะในมุกหมาฟ้าเนี่ย
อะไร เออหูมันผึ่งเนี่ย
ง่วง โอ้ย
silver โอเค ลุกเลย
พอแล้ว
สโตนครับอยากขุดมากเลยสโตน
กูว่าทางคลิปแม่งมีพูดอยู่3 คนนี่คือเจ้าของคลิปแม่งไม่ค่อยพูด
เออเฮดโด
สว่างไง
เงียบสลัด
กูให้พวกคุณมึงพูดเนี่ย
เงียบสลัดอ่ะ อ๋อมีหน้าที่อ่านอย่างเดียวใช่ไหมแกพิมพ์อะไรวะ
น้อยจะบ้าแล้ว
พี่โอ้ลุงแกพิมพ์ติ่งอะไรเนี่ยตั้งแต่เที่ยงคืน
ฮะ
อ่า
เฮ้ยโอ้เดี๋ยวลืม
เฮ้ยนั่นมันหมาฟ้านี่คุณ
เอาเอ้ยหมาฟ้าใช่ไหมกูบอกว่าเห็น
ยี่ไหว
เฟเยดโดเอฟโอหกปืน โอ้ยหนูจะขึ้นไม่ทันละ
หนูมีอะไรอยู่ฝั่ง
เวิร์ม เวิร์ม
ไอ้หมอไม่ปล่อยอะไรหรอกวะ
โอ้นอนรถด่วน
เวิร์ม
อะไรของมัน
เวิร์มเวิร์มอยู่ไหนอะ เวิร์มมาแล้ว
เฮ้ยโอ้
นี่ ตึ๊ดตึ๊ด สารรูปของผมไม่สำเร็จไม่สามารถค้าง
ขึ้นมาดิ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 
เฮ้ยแต่ก็ดีอย่างหนึ่งนะอันนี้มันไม่มีเคลียร์แหลก
เคลียร์แหละเกี่ยวอะไรไม่เกี่ยวกันเลยนะเนี่ย
เฮ้ยสวิง
ไอ้จ้ะซิลเวอร์
เออหมาโง่
หูผึ่งเลย
กันกู
เฮ้ยน้ำมัน diamond
เฮ้ยนั่นมันหมาเขา
ซิล ซิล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 
diamond โอ้
ได้หมด
ย
จะบินกันทำไมวะ
ก็มันบินได้นิดเดียวก็พยายามบินขึ้นไปเนี่ยบินพอคุณเสร็จปุ๊บมันก็ร่วงมา โอเคพอ
คือผมเป็นคนปกตินะฮะ part นี้มันก็จะยุ่งยุ่งเหยิงหน่อยไม่เหมือน part 1กับ part 2ทำไมกูหล่นลงเรื่อยๆ
ไม่อารมณ์บอลโอ้โหดูควงวิว ทำไมกูร่วงวะกำ
โอ้โหหน้าจอสั่นโอ้โห บ่อ copper นี่หว่า
คนนึงข้างบนคนนึงข้างล่างไปเลยไป
สองเพลงสมมติ to the whole world สองโกสมสายอินเดส
โอ้ยเยี่ยล่วงกำกำกำโอ้ย
อ่ะ
ว้าว
ขอบคุณ ก็คุณ
อ่ะการยืนเฉยหรือเปล่า ฟ้ายืนเฉย
ฟ้ามีหน้าที่มอง
ไม่ต้องขึ้นนะ
เอ้ย
เออฟ้าช่วยแปะหน่อยดิกูจะ ตีตรงนั้น
อืม
ไม่ได้ให้แปะทอด
เดินบล็อกเดินบล็อกไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่
อ่ะเดี๋ยวไปให้
เนี่ยถ้าถามผมว่าเห็นถ้ำได้ไงนะครับผมก็ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยทอง
ขุดทองขุดทอง เราเป็นสายขุดทองเนี่ย
กำ
อุดไม่ทันขึ้นมาทำไม
เฮ้ยล่วงมาแล้ว ล่วงมาแล้ว
นี่สเต็ปไมค์ครับเลย
อาเมน
ไม่ถึงก็ตอบบล็อก
เดี๋ยวกูไปขุดแบบ
โอ้น้ำ เราเชื่อว่าข้างบนต้องมีอะไรนะครับ
รู้แต่ว่ากูจะ ขโมย
จะโอ้โหแม่งเป็นกูอยู่คนเดียวด้วยนะที่แม่งหายใจไม่ออกในน้ำ
ดูพังงาพังงาพังงา
หายใจออก
นี่ดูดูดูนี่เดี๋ยวดู
เฮ้ยปัด
เปลืองท้อชะมัดเลยอะ
ดูดิพังงาบมับมับ
วิ่งวนกับเธอในเพียงสาย
เฮ้ยฟ้ามาลองมายืนตรงนี้ดิ
การทำอะไร
<laughs> ลองมาดูดิลองดูดิ
การทำ เฮ้ยไอรอนนี่ขุดไปดิ
ไม่ใช่ silver แล้วเหรอ ผึ่งเบย
เฮ้ยมันนอนอยู่มันนอนอยู่อยู่ไอ้กวนมัน
เดี๋ยวลงไปดูนะคะว่ามีอะไร
yellow slime
สารคดีสัตว์โลก
กำ
โลกใต้น้ำ กูยังหาลิงภูเขาไม่หายเลยวะ
ลองมา
copper
ลิงลืมนั้น
โอ้ข้างข่าว
อีงอป่าถอยไป
กูไม่ใช่งอปลา
แล้วอะไร
อีเงาะว่าเฮดโดพ่อมึง
กูเป็นผู้หญิง กูเป็นเพศที่สามกำไม่ใช่ ดูดิหัวมันไม่ใช่แล้วเสือกติดโบติดกุหลาบด้วย
โอ้ยหา ต้องไปกด E เฉยลืมไปไม่ใช่ไหมครับ
กำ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 สวิงสวิงเอาเหี้ย
อ้าวมีกับดักนี่
ลุมหนึ่งได้ไงเนี่ยสองลุมหนึ่ง
เฮ้ยยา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 เอายา
อย่าอย่าอย่าแบบสอง
โอ้โหย
ไอ้เหี้ยผิดเรื่องโอ้ย
โดนพิษ จุกเลย
เฮ้ย
ฮะ
ได้ยายนี่มา
อย่าอย่าอย่าทุยอะไร
กา กากาวิเทชัน
ใช้เบย
เฮ้ย ขึ้นไปแล้ว
เหี้ยเกลียดอ่ะ
ขึ้นไปแล้ว
เฮ้ย พ่อมึง พ่อมึง
เอ้ยเหี้ยออกแท็บ ระวังแท็บนะจ๊ะอย่าแม่เออเอาเหี้ย
เออไปแล้วอุ้ยสเกล
เดี๋ยวกูขุดแป๊บนึง
เฮ้ย ไอรอนขุดแบบไม่ต้อง
กำ เฟลเลยกู เฮ้ยแล้วหน้าจอมันจะกลับหัวปะ
ไม่กลับไม่กลับ
ไม่กลับ
แค่มึงโตกับหัวแค่นั้นเอง
แต่ดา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 
เขามีความรู้สึกว่าไอหอมมันหายไปไหนก็ไม่รู้
เออวะ
นั่นดิเงียบหายเงียบไป
จะ
แล้วมันก็เงียบ
อาเมน
อาเมนตลอด
ไปกินอะไรตะกี้
เมื่อกี้กินขนมครับ
ขึ้นยังไงอ่ะ
นี่กาวิเทชันขึ้น
โฮเยโดเฟสเฟ่เอฟซี
โอ้
เอ้ย
โอโฮเอ
มึง กลับ
เอ้ยไอหอมมึงปลาอะไรของมึงเนี่ยพ่อ
สั่งไอ้กันทำไม
แล้วเสือกมาให้กูคืนด้วยนะอาเมน
กับ เวอร์มาอีกแล้ว
ปล่อยให้มัน โง่ไป ไอหอมปล่อยอะไรของมึงเนี่ย
กับเธอ